นึงครับที่ทีมชาติไทยของเราสามารถชนะเอกวาดอร์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับแบบที่ก็ไม่ได้ยากเย็นนักนะครับในในเกมเกมนี้ว่ากันตรงๆอาจจะมีเซตที่สองที่เราอาจจะผิดพลาดกันมากไปสักนิดนึงนะครับทำให้เอกวาดอร์เนี่ยก็คือไล่มาเป็น ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แต่โดยรวมแล้ววันนี้ถือว่าน้องๆทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพื่อนๆก็วันพรุ่งนี้จะเจอกับตุรกีเวลา ห้าทุ่มครับถามว่าลุ้นชนะได้ไหมก็เดี๋ยวต้องดูฟอร์มตุรกีเจอกับจีนว่าเป็นอย่างไรนะครับตอนที่แอดคุยเนี่ยก็ประมาณ เที่ยงคืน สิบสี่ นาทีนะครับคู่จีนกับตุรกีเนี่ยยังไม่ได้แข่งขันกันนะครับแต่โอ๊คมองว่าถ้าฟอร์มแบบนี้เจอกับตุรกีก็น่าจะสนุกนะครับเดี๋ยวเรารอดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเกมวันนี้ครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับก็ทำได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นจังหวะการโจมตีจังหวะการเล่นอาจจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไปบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็ถือว่าเราทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับสถิติในเกมที่ออกมานะครับแบบเรียลไทม์นะตอนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืน สิบสี่ เนี่ยเพื่อนๆทีมชาติไทยครับโจมตีไป สี่สิบหก นะครับได้คะแนนจากการโจมตีไป สี่สิบหก นะครับเอกวาดอร์ ยี่สิบเจ็ด การบล็อกครับเรา สาม นะครับเขา หนึ่ง การเสิร์ฟเอสครับเราเสิร์ฟเอสดีมากนะครับเสิร์ฟเอสไป สิบ นะครับเอกวาดอร์เสิร์ฟเอสไป สอง นะครับความผิดพลาดครับ สิบหก แต้มเท่ากันนะครับแล้วก็คะแนนเราครับ total โดยรวม เจ็ดสิบห้า เขา สี่สิบหก นะครับคะแนนการขุดครับเอกวาดอร์ขุดไป เก้าสิบสอง เรา แปดสิบสี่ นะครับก็ถือว่าผลงานของเราทำได้ยอดเยี่ยมครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดของเรานะครับนั่นก็คือนัชยาทำไป สิบเก้า แต้มนะครับแล้วก็ฐานิตาทำไป สิบสี่ นะครับทางฝั่งเขาเนี่ยเป็นทางด้านของ บาเควลิโซนะครับทำไป สิบ แต้มแล้วก็ทางด้านของ อาบาดาเลสครับทำไป เก้า แต้มครับแหมเพื่อนๆชื่ออ่านยากนิดนึงแต่ก็เอ้าโอเคทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะไปได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับในเกมเกมนี้ครับก็ ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะในวันพรุ่งนี้เจอกับตุรกีครับทีนี้ครับในรอบถัดไปครับคงต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆถ้าสมมุติพรุ่งนี้นะอันนี้สมมุตินะถ้าเราแพ้ทางฝั่งของตุรกีเนี่ยเราก็จบอันดับที่สามของกลุ่มมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับคู่แข่งในรอบถัดไปครับซึ่งจะเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม ดี นะเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม ดี เนี่ยโอ๊กว่าเรามีโอกาสที่จะเจอไม่เปอร์โตริโกก็ไต้หวันสองทีมนี้นะมีโอกาสเป็นไปได้จะเจอไทยนะครับส่วนโครเอเชียก็ยังตัดไม่ได้เหมือนกันเพื่อนๆเราก็มีโอกาสเจอโครเอเชียเหมือนกันนะครับซึ่งต่อให้ทีมชาติไทยของเรานะครับถ้าสมมุติว่าเราเกิดชนะทางฝั่งของ ตุรกีขึ้นมานะครับคู่ต่อสู้ในการแข่งขันของเราเนี่ยโอ๊กมองว่าก็ยังคงหนีไม่พ้นแหละเพื่อนๆยังคงเป็นทางฝั่งของไม่เปอร์โตริโกก็คงจะเป็นไต้หวันเหมือนเดิมแหละครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าคู่แข่งในรอบถัดไป ทีมชาติไทยของเราก็น่าจะเป็นสองทีมนี้แหละเพื่อนๆไม่ไต้หวันก็เปอร์โตริโกนะครับโครเอเชียก็อาจจะมีโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊กมองว่า น่าจะเป็นทางฝั่งของไม่ไต้หวันก็เปอร์โตริโกนะครับประมาณนี้เพราะว่าทางด้านของโครเอเชียเนี่ยเขาได้พ่ายแพ้กับเปอร์โตริโกไปแล้วโอกาสที่เขาเนี่ยจะจบอันดับที่สองที่สามเนี่ยก็แอบยากนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้โอกาสที่เราจะเจอญี่ปุ่นในรอบต่อไปเนี่ยน้อยมากครับใช้คำนี้ได้เลยน้อยมากเพื่อนๆอ่ะแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในวงการวอลเลย์บอลของเรานะเพื่อนนะวันนี้ happy กันไปครับในการที่น้องๆสามารถเอาชนะเอกวาดอร์ไปได้นะครับก็ทักษะสไตล์การเล่นวิธีการเข้าทำเนี่ยเราดูดีกว่าหมดเลยนะนะครับในเรื่องทักษะเราดูดีกว่าและเอกวาดอร์ถามว่าสูงกว่าเราไหมก็สูงกว่าเราแต่ก็ไม่ได้สูงกว่ามากเท่าไหร่เราก็สามารถชนะไปได้แบบที่ก็ไม่ได้ยากลำบากมากนักเกมวันพรุ่งนี้ครับเจอกับตุรกีเป็นเกมที่หนักแน่ๆนะครับเราจะผ่านตุรกีได้หรือไม่เดี๋ยวเราต้องรอดูกันแต่อย่างที่โอ๊คบอกไปครับเราจะจบที่สามหรือจบที่สองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากนักทีมที่เราจะเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นไต้หวันเปอร์โตริโกหรือไม่ก็โครเอเชียสามทีมนี้แหละเพื่อนๆไม่ว่าเราจะจบที่สองของกลุ่มหรือที่สามของกลุ่มเราจะเจอสามทีมนี้โอ๊กว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยโอ๊กว่าเขาน่าจะเก็บได้ทั้งหมดในกลุ่มของเขานะโอเคก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ก็แข่งขันห้าทุ่มเจอกับตุรกีนะแอดจะเข้ารายการสักประมาณสี่ทุ่มนิดๆเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหมซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต